เมื่อวานนี้ครับวันที่ 26 พฤศจิกายนศาลอาญาได้มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว นายเปรมชัยกรรณสูตรนะครับจำเลยในคดีหมายเลขดำออ่าง 2201/2568 ซึ่งอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 8 พร้อมจำเลยอีก ฝ่าย เกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างอาคารสตง.ในกลุ่มนายเปรมชัยกรรณสูตรกับพวก ผมอ่านภาษาแล้วผมงง ศาลได้ดำเนินการไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว ขั้นพิจารณาของนายเปรมชัยจำเลยที่ 17 แล้วเนี่ย มีคำสั่งพิเคราะห์แล้ว มีคำสั่งว่าเมื่อศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าโจทก์ฟ้องว่าคดีนี้มีการกระทำความผิดรวมทั้งหมด 67 กรรม จำเลยที่ 17 ถูกฟ้องว่าร่วมกันกระทำความผิดตามฟ้อง ข้อ 2.2 เพียงกรรมเดียวจำเลยที่ 17 ประกอบอาชีพเป็นนักธุรกิจเป็นกรรมการผู้มีอำนาจ ของจำเลยที่ 16 มีครอบครัวและมีภูมิลำเนาอยู่เป็นหลักแหล่งแน่นอน จำเลยที่ 17 ไม่มีพฤติการในการหลบหนีอีกทั้งยังให้การปฏิเสธและถูกควบคุมขังมาโดยตลอดเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว และได้ความตามทางไต่สวนว่าตัวจำเลยที่ 17 เข้ามอบตัวและให้ความร่วมมือกับเจ้าพนักงานสอบสวน ในการส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องและมาพบพนักงานสอบสวนตามนัดพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานส่งสำนวนให้พนักงานอัยการโจทก์ ทั้งได้นัดตรวจพยานหลักฐานมาบ้างแล้วไม่ปรากฏว่าจำเลยที่ 17 จะไปข่มขู่หรือว่าไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานปัจจุบันจำเลยที่ 17 อายุ 71 ปีเจ็บป่วยมีโรคประจำตัวหลายโรคไม่สามารถเดินหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ประกอบกับจากการประเมินความเสี่ยงในการปล่อยตัวชั่วคราวของจำเลยที่ 17 ผลการคำนวณความเสี่ยงที่จะหลบหนีหรือก่ออันตรายประการอื่นอยู่ในระดับปานกลางหลักประกันที่เสนอมีราคาสูงน่าเชื่อถือและจำเลยที่ 17 ได้ถูกคุมขังมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว แม้ศาลนี้และศาลอุทธรณ์จะเคยมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 17 แต่เมื่อพฤติการแห่งคดีมีเหตุเปลี่ยนแปลงไปเช่นนี้จึงมีเหตุสมควรอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวจำเลยที่ 17 ในระหว่างการพิจารณาคดีโดยมีการตีราคาประกันจำนวน 1,500,000 บาทและให้ติดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EM พร้อมกับห้ามเดินทางออกนอกราชอาณาจักรเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลเท่านั้น